อุ้ย พุ่นน่ะ ผงชูรส เดี๋ยวข้อยไปเอาบักนาวจะคาวก่อนเด้อพี่น้องจ๋า บีบจวดใส่เนาะ สีได้ปะเนี่ย นะ สดๆ ใส่ลงไป แล้วมาตามไล่ต่อ เมนูเวลากินข้าวไม่อร่อย เป็นเมนูเรียกน้ำลายของสาวมะปราง อ่ะ หอมแดงใส่ลงไป พริก บักนาว บ่เรียกบักนาวเลย นึงคือผักใส่ได้ปะ ขาดไม่ได้ ผงนัว ผงนัวก็ต้องใส่ นะ มักหลายใส่หลาย เสร็จแล้วไปบักนาวไปบีบกัน ไป ไปกินข้าวกันจ้ะ มะนาวซีกหนึ่ง อุ้ย บีบบักนาวลงไปพี่น้องจ๋า จวดลงไป เวลากินข้าวบ่แซ่บ กินข้าวกับปลาแดกนะแซ่บที่สุดแล้ว เดี๋ยว คนใส่กันให้บักนาวกัดแป้งนัวเข้าก่อน มาเลยจ้ะ เนี่ย ปลาแดกเลยนี่ กินข้าวกับปลาแดก น้ำลายก็แตก มันกินข้าวบ่แซ่บปลาแดก ก็กินข้าวกับปลาแดกยังสิแซ่บ อุ้ย ทั้งเฮีย ปลาแดกแม่ยายเขียวมาฝากที่เขื่อนลำปาว ข้อยก็จังมักฉีกปลาแดกมาเนี่ย เนี่ย มาเด้อ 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 รอบสอง อ่ะ ฉีกเป็นคำๆ ไปเลย ให้ตัวมากินเป็นโต <laughs> เอ้ย บองแก้วกะแซ่บ มื้อนั้นข้อยตำใส่แจ่วบักพริกดิบกินกับนึ่งปลากะแซ่บ มื้อนี้ข้อยสิกินสดๆ ทอดไปแล้วเที่ยนึง น่าจังเลยเนี่ย มาเด้อยายเห็ดหอม มะเขือ กระเทียม โรยกรุบลงไป คำแรก แหกมัน เอาบักพริกใส่นำก่อน โอ้ แหลกใส่ไป แซ่บคัก เวลากินข้าวบ่แซ่บ กินข้าวสวยกับปลาแดกแล้วพี่น้อง หอม ข้าวสวยฮ้อนๆ กับปลาแดก บักพริกหน่อย ผงชูรสใส่น้ำบักนาวจวดเลย ยังจะมาแซ่บแฮงสุดเลย คือก็ยันบ่พอ ปลาแดกแซ่บเด้อ แม่เขียวมารุ่นมากินอีกนะเด้อ ไปกาฬสินธุ์มารุ่นมากินอีกนะเด้อ บักพริกข้าวสวย พริกมาเลย สองกรุบ กระเทียมหนึ่งกรุบ ปลาแดกตอนใหญ่ๆ ก่อน แซ่บ ผงชูรสจากหลายเด้อ แล้วก็แซ่บ มีตะไคร้หอมๆ พร้อมเนาะ ก้างก็บ่ค่อยมี ยำหนังมันบ่ขาดมัน อุ้ย ขาดบ่ได้ ต้องหามาไว้ ต้องเป็นปลาแดกปลาตะเพียนเป็นโตจังซี้แหมพี่น้อง แต่มาปังมาก แห้งๆ เป็นโตเลย ไม่ได้กินอย่างนี้แล้วเขาก็ปลาแดกมันจะรวยเนาะ ตะไคร้ซ้ำก่อน สุด สุดจริงๆ คืออยากแซ่บเบิด นั่งหน่อยก่อน เอ้ย หนังมันอยากหยาบแน่เด้อพี่น้อง เฮียนติดทางตัว รถแล่นไกลไปเลยก็ได้ยินเสียงรถ เอ้ย บ่ได้สลอดเด้อ ก็แซ่บอีหลีอะ อรรถรสในการกิน รสรูปกลิ่นเสียงมาเต็ม ตอนปลาแดก ข้าวสวยร้อนๆ เขาบอก หอม เดี๋ยวผัก เอาได้ คืออยากนะ ปลาแดกเข้มๆ บีบอัน มะนาวใส่ ผงชูรสใส่ กินข้าวแซ่บซุมื้อ แซ่บอะไรตัว หนังมันจากหยาบ เพราะเนื้อมันได้อยู่ อุ้ย พริกใส่หอมใส่ ใส่กระเทียมโปะ แซ่บแฮง แต่บางอย่างบางจอง เพิ่นก็สิว่าเนาะ เอาเพิ่นก็เลยสิมั่นใจดอกสำหรับปาง อ่ะ ก็ฟังว่าก็แซ่บ เนี่ย บ่เชื่อลองเบิ่งเด้อ ผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บเด้อ ปลาแดกแห้งๆ ตัวใหญ่ๆ ซีก หอมอย่าง แซ่บ